ครับผมก็ นะครับสวัสดีนะครับมิตรรักและแฟนเพลง เอฟ ซี เป็นที่รักนะครับพี่น้องลาวพี่น้องเขมรนะครับพี่น้องเวียดนามนะครับพม่าอินเดียศรีลังกาเนปาลนะครับเอออินโดนีเซียมาเลเซียนะครับโคลัมเบียมอนโดวา นะครับพานพึ่งพงตะซันประแดกนะครับพานชลาหน้าตาดีช่องกลิ่นเกสรป่านะครับก็คือเก่านะครับมาหาผึ้งหาแมงตามสไตล์นะครับ มื้อนี้ก็ ตั้งใจว่าสิมาหาอากลากอากลากไปส่งแม่ค้าจักสี่ซ่าห้าโลนะครับพอได้กระตังกินเขานะครับพอได้แลกเขาแลกแกงไปมือมือนึงนะครับเอาง่ายๆว่านะครับบ่ออกก็อยู่บ่ถึกนะครับเพราะว่ามันจังไดล่ะครับ อันวิถีชีวิตอันคนชอบโคกชอบป่านะครับชีวิตติดป่าว่างั้นนะครับก็ต้องออกแหละครับได้มากได้น้อยหรืออาจจะไม่ได้เลยนะครับขอให้ได้ออกนะครับมันก็มีความสุขสนุกไปกับอาชีพของเรานะครับก็อย่าลืมนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับเวลาลงคลิปใหม่ๆนะครับท่านจะได้รับชมนะครับก็ยังที่บอกเลยครับเด้อถ้าว่าตามแล้วก็บ่ต้องไปกดนะครับเพราะว่ากดมันสิเลิกติดตามนะครับ โอ้ นึกว่าจะผึ่งตอด ที่ไหนแตน ลำเบ้าตาบับ เออ เออ ขึ้นรังไหนฝ่อรังนั้นอย่างเขาบอกได้นี่ <laughs> นะครับเนาะ แต่ไม่เป็นไรครับจะเอารังไปส่งแม่ค้า แขนล่ำเบ้าตาบวมไหมนี่ เออ แตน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  นึกว่าจะผึ่งลงที่ไหนได้แม่แตน ตอกเบ้าตา อ่ะพี่น้องสองร้อย ได้อยู่สองร้อย <laughs> ครับผม เอาละครับ เออลมโยกเยกโยกเยก ลมแรงครับย่านมันติดใหม่ป่ายา รับเลย ครับพี่น้องไป นะครับ พออันได้อยู่ดอกสักสองร้อยนะครับแตนลำเบ้าตาโอ้นะครับ บวมบ่บวมยังบ่เปิดเบิ้งเลย เบ้ยนึกว่าจะผึ่งลงโอ้ผึ่งลังน้อยๆดูปานนี้สิว่า บัดใดเป็นเตียนลามนะครับตอกเบ้าตาอยู่นี่ <laughs> ครับไปลงต้นไม้ โอ้ย ทำรังไม่สมรัง อากลากอยู่ครับแต่มันน้อย อู้ ทำรังผสมรังครับ ทำรังน้อยกว่าอันฝูงอู้ คือเลย นะครับเอาเอาละครับเล็กเล็กเก็บน้อยผสมกันไปเนาะ ครับผม เออเอา ทำรังไม่สมรังมีดไปใส่ เอ้ย ทำรังไม่สมฝูง เก็บรังไปฝากแม่ค้า พอได้อยู่ครับ อ่ะครับผมก็พอได้อยู่ กำลังมีสมลัง เก็บเอาสะสมเอาครับลังละ ร้อยสองร้อย เดี๋ยวก็ได้หลายเองนะครับ ไปพี่น้องลงต้นไม้เด้อ ถอยละประมาณยี่สิบตัวนะครับ แต่ก็ดีนะครับ ดีละที่ได้อากลากอากลาก เข้าไปถอดถอยครับผม เป็นกำลังใจให้ในเด้อครับ เด้อมีหลาย <laughs> โอเคครับผม ครับผมหนีฟ้าหนีฝนมาโอ้ยฝนยังแรงเลยนะครับเห็นผึ้งรังใหญ่ๆก็ไม่ได้ขึ้นนะครับมืออื่นจะย้อนกลับไปขึ้นนะครับรังงามๆหลายรังอยู่ฝนมาจาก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 โอ้ยนะครับจังใดก็ฝากเลยครับเด้อคลิปนี้เด้อเป็นกำลังใจให้แน่ถึกใจก็กดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนงานของพันธลาหน้าตาดีกินเกสรปลาครับมื้อนี้ก็เป็นอันว่าสวัสดีครับผม นะครับผมอากลากอากลากนะครับพอได้แลกอันแกงกินไปครับมื้อนี้จังใดก็รอดรอดตัวไปมือมือนึงนะครับเออได้ส่งแม่ค้าแม่ขายนะครับส่งน้องๆพี่ออดอกออเดอร์นะครับส่งอันจังใดล่ะ อันอันผู้ที่เขาที่ซื้อกินตามบ้านตามอันนี้เฮานี่แหละครับ ผมโอเคครับผม